นี่หน้าแย่กันอยู่หรือเปล่าจ้าวันนี้เราจะมาพูดถึงการฟื้นฟูผิวหน้าแบบเร่งด่วนกันแบบชนิดที่ว่าทาก่อนนอนปุ๊บตื่นมาเนี่ยหน้าใสปั๊บเลย แถมยังปลอดภัย1,000,000%อีกด้วยนะคะเพราะฉันลองมันแล้วถ้าพร้อมแล้วมาชมกัน V2 Revolution Wonder Night Repair ตัวนี้นะคะ นางเป็นครีมบำรุงผิวหน้าที่มีการคิดค้นวิจัยและพัฒนาสูตรให้เหมาะสำหรับผิวคนไทยและสภาพอากาศเมืองไทยมากๆเลยนะคะ เป็นสูตรพิเศษที่ผสมผสานสุดยอดนวัตกรรมสเต็มเซลล์ถึง 3 ชนิดเข้าไว้ด้วยกันเลย ช่วยฟื้นฟูบำรุงลึกถึงระดับเซลล์ผิว ใช้ได้แม้ผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายนะจ๊ะ นางเนี่ยจะช่วยในเรื่องของสิว ฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลย แถมยังได้รับรางวัล Innovation Prize 2014 ประเภท Active Ingredient ด้วยนะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่ากระปุกของเขาเนี่ยทำมาสวยมากๆเลยคุณ เนื้อครีมของเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ มองด้วยตาเนี่ยอาจจะดูแบบเหนอะหนะผิวหรือเปล่าแวแต่พอทาเข้าจริงๆแล้วอะคือแบบเนื้อเนี่ยก็เหมือนครีมมาร์คทั่วไปนะคะ แต่ว่าซึมไวมาก นี่ขนาดแบบพอกหนาๆทิ้งไว้เลยนะคะ ตามที่ข้างกล่องเขาเขียนไว้เนี่ย คุณดูสิมันไม่มันไม่เยิ้มเลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยในเรื่องของเนื้อสัมผัสเนี่ยเทพว่าให้ผ่านเลยนะคะ Wonder Night Repair กระปุกนี้นะคะเขามีสารเด่นๆถึง 9 ชนิดเลยนะคะ คุณก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นผิวนะคะ ลดการอักเสบเพิ่มความแข็งแรงของชั้นผิว และก็ลดเลือนจุดด่างดำได้แต่ก็จะมีอยู่ 3 ส่วนผสมนะคะ ที่แบบหุยเด่นที่สุดนั่นก็คือสารสกัดจากสเต็มเซลล์นั่นเอง ตัวแรกเลยนะคะสเต็มเซลล์จากดอกลิลลี่ขาว ตัวที่ 2 ก็คือสเต็มเซลล์กุหลาบจากเทือกเขาแอลป์ตัวที่ 3 ก็คือสเต็มเซลล์จากสาหร่ายหิมะสีแดงนะคะคุณ ซึ่งปกติแล้วนะคะพวกครีมที่ระบุว่าตัวเองเนี่ยใส่สารสเต็มเซลล์เข้ามาเนี่ยแทบจะเจออยู่แค่ 1-2 ตัวเท่านั้นแหละในกระปุกนะคะมีแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้มข้นสักเท่าไหร่แต่กระปุกนี้นางใส่เข้ามาถึง3สเต็มเซลล์ด้วยกันเขาเรียกว่า Triple Stem Cells นั่นเองนะคะนางก็เลยจะค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าชาวบ้านเขาหน่อย นอกจากนั้นนะคะนางยังใช้นวัตกรรมไฟโตเท็กซ์อีกด้วยนะคุณ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์จึงทำให้สารออกฤทธิ์ที่อยู่ในกระปุกนี้มีประสิทธิภาพสูงและก็เห็นผลได้รวดเร็วนั่นเอง ใช้ไปเลยคุณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะฮะ ต้องบอกเลยว่าดีมากนะคะ คุณทำได้ดีมากจริงๆ ผิวเนี่ยดูใสขึ้นดูละเอียดขึ้นเลยนะคะ จุดด่างดำหรือรูขุมขนอะไรพวกนี้จริงๆมันก็ต้องใช้เวลาร่วมด้วยนะ แอบมีความชมพูระเรื่อที่แก้มนิดๆด้วยนะคะ ผิวดูชุ่มชื้นขึ้นจริงอะไรจริง ดูอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิวไม่ขึ้นอีกด้วย ถือว่าเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งในวันที่สำคัญได้เลยคุณ ในรูปด้านซ้ายก็จะเป็นผลการใช้1คืนนะคะ หลังจากตื่นนอนเทพก็ถ่ายรูปไว้เลย ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือเทพไปล้างหน้ามาให้ชมกันว่าเฮ้ยมันใสขึ้นจริงอะไรจริงนะคะ ก็แนะนำนิดนึงนะให้ทาที่คอเยอะๆด้วย สรุปเลยละกันคือดีมากพวกเธอต้องไปตามกันด่วนๆ V2 Revolution Wonder Night Repair มีอยู่ 2 ขนาดนะตัวเธอ เพิ่มเติม Facebook V2 Revolution Center <laughs> สารสกัดของเขาเนี่ยถือว่าดีอยู่นะคะคุณฉัน confirm ลองไปหากระปุกเล็กมาลองก่อนก็ได้